ไม่มีตังค์ให้เรียกค่าไถ่นะ
ได้เวลาดินเนอร์แล้วเจ้าหญิง
ดื่มให้กับน้ำนะ
เนื่องในโอกาสอะไร
เนื่องในโอกาสที่น้ำกำลังจะเป็นนักเขียนใหญ่
เขียนเสร็จแล้วเหรอ ให้เราอ่านบ้างสิ
อืม ไว้ให้เสนอลงพิมพ์ให้ได้ก่อนแล้วน้ำจะให้หมูตอนอ่านเป็นคนแรกเลย
ถ้างั้นบอกหน่อยได้ไหมว่าตอนจบ ใครได้กำลังเอก
ใครจะได้กับนางเอกอะไม่สำคัญหรอก สำคัญแต่ว่าหัวใจดวงนี้จะอยู่กับใคร หมูตอนทำให้น้ำรู้ว่า น้ำควรจะเป็นอะไร และน้ำควรจะเลือกใคร หนูตอนรักน้ำไหม รักแค่ไหน
แค่นี้พอไหม
นิดเดียวเองอะ
ใช่นิดเดียว แต่มันคือทั้งหมดที่เรามี